เริ่ม
แล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ก็ วิชาญ วิชาญน้อยเพชรบ้านนาครับ เอ่ออยู่ที่ร้านจอมทองสังฆภัณฑ์เราจะมารีวิว กระติบข้าวนะครับที่เราจำหน่ายในช่วงโควิดนี้ นะครับช่วงนี้ก็สถานการณ์ไปไหนมาไหนไม่ค่อยสะดวกนะครับเอ่อ เราก็เลยมี ธุรกิจที่อยากเสนอแนะให้กับ ร้านค้าที่นำไปจำหน่ายต่อได้กระติบข้าวพื้นบ้านพื้นเมืองของ เอ่อ เป็น ผลิตภัณฑ์นะครับผลิตภัณฑ์ที่คนชุมชนแถวบ้านจอมทองห้วยฮวกบ้านหนองอูหนองคำแถวเนี้ย นะครับ เขาทำกัน นะครับ เขาทำกันเขาจะมีหลายรุ่นหลายเกรดหลายไซส์นะครับเรามาดูรุ่นแรกกันเลย นะครับ อันนี้เป็นรุ่นรุ่นกลางครับรุ่นนี้เรียกติบกลางต้นโน้ตซูมเข้ามาใกล้ๆกระติบหน่อย นี่คือคือสองหน้า นะครับเราจะมีหลายไซส์หลายขนาดตีนนี้จะเป็นตีนพลาสติกนะครับสินค้าเราก็มีหลากหลายขนาดถ้าท่าน ได้ดูสินค้านะครับก็จะมีงานฝีมือขนาดกลางขนาด หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ นะครับราคาเนี้ยเราส่งให้ท่านถึงบ้านเลยหนึ่งร้อยบาท นะครับ แล้วก็ตอนนั้นก็จะมีไซส์ใหญ่ขึ้นมานะครับนี่คือไซส์ใหญ่นะครับนี่ไซส์ใหญ่ส่งไปถึงที่ร้านท่านได้เลยราคาส่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเอง นะครับ มาดู นะครับเราจะมีหลากหลายนะครับหลากหลายไซส์หลากหลายขนาด นะครับอันนี้ก็จะเป็นไซส์กลางงานละเอียดครับ ตัวนี้ มาดูตรงนี้แล้วกันอ่าน้องตัวโน้ตเป็นมือกล้องนะครับวันนี้มาดูเนี่ยชิ้นงานของเรา นะครับอ่าน้องตัวโน้ตซูมเข้ามาใกล้ตรงนี้เลยนะครับนี่ครับผม
กล่องของไก่นะ
จ้าโอเคเอาพอดีเลยลูกอ่าพอดีนะนี่เป็นสองหน้านะครับงานละเอียดมากเลยนะครับเราส่งถึงถึงร้านท่านเลยนะครับเนี่ย ราคาร้อยสิบบาทเท่านั้นเองนะครับราคานี้อาจจะมีปรับขึ้นปรับลงได้ตามช่วงเศรษฐกิจนะครับไม่ตายตัวแต่เราก็เป็นราคาสูงให้ท่านได้เอาไปขายต่อก็ได้กำไรแน่นอนช่วงนี้นะครับเราทุกไซส์ที่เรา สั่งทำนะครับก็จะมีคุณภาพงานการันตีคุณภาพนะครับมาดูไซส์นี้กันนี่ครับ ไซส์นี้ครับอ่าน้องตนุชซูมลงมาเลยนะมาดูครับนี่ไซส์นี้ นะครับราคาส่งเก้าสิบบาทเท่านั้นเองนี่ เก้าสิบครับเก้าสิบสวยๆเลย งานละเอียดมากเลยนะครับ โอเคขยับมาหน่อยนึงนะครับร้านเราก็จะมี
กล่องของไก่ไหม
ร้านเราก็จะมีนะครับผลิตภัณฑ์ขายส่งมากมายเลยอันนี้
กล่องพอไก่
วันตราบใดที่คนกินข้าวกันนะครับทุกวันตื่นมาต้องกินข้าว ต้องนึ่งข้าวคนอีสานครับเอ่อนึ่งข้าวต้องสายข้าวนี่ก็คือใช้สำหรับสายข้าวได้ ครับเราส่งมาถึงท่านไปส่งถึงบ้านท่านเลยราคาสี่สิบบาทนะครับรุ่นนี้ นะครับ
วันกิน
ตัวต่อมาก็จะมีหวดสำหรับนึ่งข้าวนะครับ
กินหมู หมู
อันเนี้ย
หมู
นะครับ เราก็จำหน่าย
หมูขัน
นะครับ ขายทั้งปลีกและส่ง นะครับ เอาช่างกล้องช่างกล้องตรงๆนะครับ
เดี๋ยว
ช่างกล้องเออช่างกล้อง ช่างกล้องน้องตัวนุชเป็นช่าง
เอาเราหลักเก็บมือตัว ปวดมือ
ตรงๆ หวดมืออดเอาแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วลูก ตัวนี้ก็มีทั้งปลีกและส่งนะครับหวดนึ่งข้าวนะครับขายปลีกเราก็อยู่ที่แปดสิบบาทเท่านั้นเอง
สามนาที ต่อชั่วโมง
นะครับ ถ้าส่งก็จะมีราคาเจ็ดสิบบาทหกสิบบาทนะครับ ตามไซส์ตามขนาดออกมานะครับ ตรงๆหน่อยช่างกล้องอย่าเอียงหลายเออมาดูอีกไซส์หนึ่งนะครับ ก็จะมีหลากหลายไซส์นะครับ ถ้าเดียวนี่เราขายร้อยยี่สิบนะครับ แต่ยกพวงร้อยเดียว อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อ่าท่านใดที่สนใจนำไปขายต่อก็มีกำไรแน่นอน นะครับ มาดูอีกไซส์หนึ่งครับ อ่า ช่างกล้องเข้ามาใกล้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นไซส์เล็กไซส์จิ๋วเหมาะสำหรับคนทำงานออฟฟิศนะครับเออนี่ครับใบเล็กๆแบบนี้นะครับ น่ารักน่ารัก น่ารักเหมือนคน รีวิวเลย เห็นไหมครับเออเนี่ย แล้วก็มีขนาดกลางนะครับ เนี่ย
อย่าเข้าไป
มีลายด้วยอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์นะครับ จาก ชุมชนนะครับทำด้วยคล้านะครับธีมก็จะเป็นธีมตาลนะครับ นี่ครับ อ่ามาดูต่อนี่ไซส์กลางกลางขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะมีลาย นะครับ มีลายขึ้นมาด้วยเห็นไหมครับอ่ามีลวดมีลาย ดูสวยหรูสวยสดใส นะครับ มีขอบ ข้างบนอีกด้วยนะครับ นี่เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับผู้เฒ่าผู้แก่ที่เขาทำนะครับ ที่เขาทำมา
กล้องโคตรไกลเลยฮอดบ้านเพื่อนเลย
เราก็รับ มาจำหน่าย ส่งถึงถึงบ้านได้เลยนะครับ ราคานี้เราจัดส่งให้ถึงบ้านท่านเลยนะครับ สามารถ สั่งสั่งกันเข้ามาได้ออเดอร์ มีหลากหลายรุ่นหลายขนาดครับ อันนี้เป็นไซส์ขนาดใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับอันนี้ไซส์ใหญ่ นะครับ งานเรา การันตีคุณภาพครับ ท่านสั่งไปขายไม่ต้องไปทำอะไรครับห้อยขายได้เลย เรามีการ นะครับ เตรียมการ สำหรับการ ป้องกันมอดนะครับ มอดไม่เข้าไม่เจาะ เราก็ทำให้ท่านเรียบร้อยเลย นะครับ โอเคครับสำหรับร้านจอมทองสังฆภัณฑ์วันนี้ก็นะครับ มาแนะนำสินค้าในช่วงโควิดกัน ช่วงนี้ก็อาจจะ เดินทางไปไหนมาไหนไม่ค่อยสะดวก เรามีรับส่งพัสดุที่บ้านเลยนะครับ เก็บเงินปลายทางหรือว่า รับสินค้าแล้วโอนจ่ายก็ไม่เป็นไร ครับ ช่างกล้องตอนนี้ขาอ่อนแล้วนะครับ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากร้านจอมทองสังฆภัณฑ์นะครับ หนึ่งสองสามมิวสิกไว้ด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็จบเท่านี้ครับ สวัสดีครับ